นั่นไงนั่นไงนั่นไง เร็วเร็วเร็วดิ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 อะไรอ๋ออยู่นี่ครับก็ว่าแล้วก็ว่าแล้วนี่เอาไปกิน โอ้โห หายตัวก่อนครับ โอเค phase shift ก่อน phase shift ก่อนมาเราก็หายตัวได้เปล่าวะฮะมาดิ ไอ้นี่ไม่รู้เรื่องหรอกแต่โดนไปก่อนนะคุณกระป๋องครับโอเค ไปครับไปหากัน2ยิงให้ skill หมดก่อนครับ เหลือหมดยังหมดยังเอาหมดแล้วก็โดนเอาดิครับเอาดิครับจับไปคนนึงจับไปคนนึง ต้องโดนแล้วล่ะเฮ้ยอะไรเนี่ยเล็กครับ หูเล็กยังเข้าขนาดนี้เลยเหรอโอ้ยเจ็บปวดว่ะสวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดู Ultimate Lancelot กันโอ้โห เฮ้ยใช้ Ultimate Tara แล้วก็ Redeemer ด้วยครับแถมยังใช้โดรนกิลเดอร์ที่เป็น Ultimate ด้วยเพราะว่าในกระดานผู้นำครับผมมีให้เราเก็บทาราน3อัน Redeemer ถ้าเกิดเราเก็บครบทั้ง4อย่างเนี้ยเราก็จะได้ Ultimate Lancelot ไปเลยครับผมแต่ว่าอันนี้ก็ยังมีอีก Ultimate Gilder ให้เก็บด้วยนี่ในภารกิจนี้เลยนะทำภารกิจเสร็จแล้วเนี่ยเก็บทารานเก็บ Ultimate Redeemer เก็บให้ครบทั้ง4อย่างครับผมกิลเดอร์เนี่ยเป็นของแถมถ้าเกิดเพื่อนๆได้มานะผมก็เลยมาลองเล่น Ultimate Lancelot เซตนี้เลยครับผมที่อยู่ในกระดานผู้นำนี่มีให้เก็บเป็นของแถมด้วยโดรน Ultimate ครับ Gilder Ultimate ตัวแรกเลยแล้วความสามารถของ Ultimate Lancelot ตัวนี้ครับผมมันจะมีการกด skill แล้วมันก็จะวิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆมันสามารถฮิวเลือดแล้วก็ฮิวแถบเทาได้เป็นระยะครับผมสามารถกดได้เรื่อยๆมันก็จะฮิวเลือดเรื่อยๆวิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆฮิวแถบเทาขึ้นเรื่อยๆโอ้ย มันจะต้องโหดแน่ๆเลยสำหรับนักบินผมจะใช้เป็นคนนี้นะครับผมจะทำให้ Lancelot เนี่ยโล่หนาขึ้นอีก 20% ครับ skill ต่างๆก็ตามนี้เลยนะ โอเค และความเชี่ยวชาญครับผมก็จะใช้เป็น Brawler นะครับพร้อมกับ Phase Shift เพราะว่าถ้าเกิดไม่เลือกเป็น Phase Shift เจ้าโดรนกิลเดอร์ที่เป็น Ultimate ก็จะทำงานได้ไม่เต็มที่ครับสำหรับ Ultimate Tara นะครับผมอยู่ที่เลเวล1 Mark 3เนี่ย damage ที่โดน nerf ลงมาแล้วเนี่ยในอัปเดตเนี้ยอยู่ที่ 5,700 ครับยิงที่ระยะ 350 เมตร reload 4 วินาทีและ Ultimate Redeemer ครับ damage อยู่ที่ 10,000 กลมๆเลยนะยิงที่ 350 เมตร reload 4 วินาทีเช่นเดียวกันแต่ว่าเจ้า Ultimate Redeemer เนี่ยมันจะยิงหมดช้ากว่าเจ้าทารานนิดนึงอันนี้เพื่อนๆต้องคอยดูดีๆนะครับผมไปครับเพื่อนๆพาเจ้า Ultimate Lancelot ที่อยู่ในกระดานผู้นำเซตเนี้ยลงสนามกันดีกว่ามันจะเล่นเป็นยังไงบ้างนะกะเล่นแบบลุยๆเลยนะให้รู้เลยว่ามันจะอึดสักแค่ไหนครับผมไปกันเลยว้าวถ้าเพื่อนๆซื้อของใน web shop ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไปขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love love เลย โอ้โห speed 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 ไม่ทันสกายรอสเหรอ บ้าบอ โอเคครับผมเราจะต้องเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยไปครับหุ่นกระป๋องหุ่นกระป๋องครับ จัดไปครับ โอ้ย แรงมากโอ้โอ้โอ้เฮ้ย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  โอ้โหกด skill ผิดบ้าหรือเปล่าบ้าไปแล้ว โอเคครับ แอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน อุ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยฮะฮะมาดิ ไอ้นี่ไม่รู้เรื่องหรอกแต่โดนไปก่อนนะคุณกระป๋องครับโอเค ไปครับไปหากัน2ยิงให้ skill หมดก่อนครับ เหลือหมดยังหมดยัง เอาหมดแล้วก็โดนเอาดิครับเอาดิครับจับไปคนนึงจับไปคนนึงเฮ้ยเฮ้ย test เหรออุ้ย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 นั่นไงนั่นไงนั่นไงโดน EMP ด้วยครับ phase shift ก่อนครับเพื่อที่จะฮิวเลือดก่อน นั่นแหละนั่นแหละมา โอ้โห นั่นไงนั่นไงนั่นไง นั่นแหละครับนั่นแหละครับเฮ้ยติดโอ้ย เร็ว นะอันไหนจะเอา โอ้ยแหมยังทะลุอีกนะ ไปครับผมไปครับผมมาสิจ๊ะ ก็มาสิก็มาสิ150 เมตรจะเจอ350เหรอ เอาเดมาเดไม่มาว่ะมันไม่มาว่ะเฮ้ยอยู่นี่ครับ เฮ้ยขึ้นข้างบนดีกว่าโอเคครับ reload กระสุนก่อน ไปแหม แหมแหมแหม กันนะเราจะต้องเฮ้ยเฮ้ยบุกบ้านแล้ว โอเค จัดไปดิสกายรอดเหรอ โอ้โห โดนล็อกแหมดีนะอยู่ในเสา ไอ้นี่อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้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 ย ใครมันยิงจังเลยเออ โอ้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 แหมข้ามข้ามข้ามได้จ้าได้จ้า ได้อยู่แล้วเด้ ว้าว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 เธอโดนล็อกอีกแล้วแหมมันน่าหงุดหงิดว่ะเฮ้ Pathfinder เนี่ยสไตล์เนี้ยนะ ต้องโดนดิครับโดนดิครับ โอ้โห เพื่อนคึกคืนเหลือเกินนะเนี่ยดูโอ้ยหงุดหงิดหงุดหงิดเดี๋ยวก่อนนะเราจะไปหาใครมันตัวล็อกวะฮะ เออใครโอ้ยเมาเลอร์ <laughs> อ๋อนี่ไงครับเจอละไอ้คาจินี่เหรอ ไม่ได้ล็อกหรอกแต่เราผ่านไปเรื่อย <laughs> ว้าวว้าว โอเคโอเคโอเค เพนครับเอาสกายลอสเหรอไม่ใช่ไม่ใช่สกายลอสแลนสลอตหนีก่อนแล้ว ไททันครับ4 คนอีกคนนึงอ่ะนี่ไงเจอละอยู่นี่ครับ ไอตัวไอเทตัวเมื่อกี้ ที่เล่นเราตัวเมื่อกี้ใช่ไหม โดนดิโดนดิเอาไปครับเอาไปเฮ้ยมันหลบ แล้วคือหวังจะให้เราเข้าไปใน150 เมตรโดนกระสุนงั้นเหรอ อุ้ยอุ้ย เน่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 นี่ครับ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 โอ้โห โอ้ยโดนไปโดนไป เดี๋ยวนะ เรา จะต้อง โอ้โอ้นี่ไงนี่ไงรัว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  โอ้ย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 อะไรอีกโอ้โหลูชดอครับหายตัวจ้ะหายตัวจ้ะ <laughs> เพื่อนครับช่วยมอนด้วยครับ reflector reflect ไปครับ เฮ้ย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 นี่นี่นี่รัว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 โอ้ยมาลองดูดิ จรวด600มันจะเยอะสักแค่ไหนวะ มาแล้ว1 2คนครับผม โอ้ยโอ้ย มี piercer ด้วยครับมาเราเข้าทางนี้ดีกว่าว่ะ มาไปลุยกันครับ โอเค ค่อยๆลุยลูกค่อยๆลุยลูกเราจะเข้าไปหลังบ้านแล้วครับ ไปครับลุยครับโอเค เฮ้ยเร็ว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  Pathfinder ครับ นั่นไงนั่นไง โอ้ยเฮ้ยรอโคตรนานเลย นั่นแหละครับนั่นแหละครับขอฮิวเลือดก่อนแป๊บหนึ่ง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 โอ้ย <laughs> ไอ้นี่ไงเพียบเลยจรวดเนี่ย600นะเฮ้ยเฮ้ยมียานแม่ด้วยเหรอ โอเคครับผมเราค่อยๆมาครับตัวนี้รอนี่ไงช่องมาแล้วครับเซตไปหนึ่งครับเปิดบินคิวล่าครับ ตัวไหนดีวะตัวไหนดีวะโอเคไปครับโอ้โหคาจิบึ้บเลยว่ะ ตัวอะไรเนี่ย คาจิอยู่ไหนอ่ะเจอแล้วเจอแล้วครับ เอาไปก่อนเลยครับ ไอ้คาจิต้องโดนก่อนเลยอันดับแรกนะ มันไม่ได้จริงๆ <laughs> ไอ้นี่ test โดนเฮ้ยหนีได้มันหนีได้เฮ้ย โอ้โห นั่นไงนั่นไง จัดไปดิจัดไปดิโอ้ยเฮ้ย EMP เหรอหายตัวก่อนครับเฟสชิปครับ เอาดีเอาดีครับเอาดีครับเฮ้ยเทคนหนึ่ง นั่นไงนั่นไง โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอีกเนี่ยโอ้โหเทเพียบเลย2 1ครับเร็ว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 หายตัวก่อนครับเร็ว นั่นแหละ นั่นไงนั่นไง รอดหิวเลือดก่อนโอ้โห ไม่ไหวจ้า มาไปครับ ไปเลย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 นี่ใครเนี่ยแรปเตอร์เหรอ โอ้โห เอาดิมาดิโว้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 แอบแอบโอ้ยโอ้ยโอ้ย ต้องโดนแล้วว่าดาบเหรอ ไปครับไปครับ เฮ้ยเลเว่นว่ะ หายตัวก่อนนั่นแหละ perfect reload พอดีเกิดป่ะเกิดป่ะไม่เกิดแหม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  อยู่กันตั้งเยอะแยะไม่ยิงยิงเราเหรอ เฮ้ยหายตัวครับมังกรมังกรเอาจุนครับ เจ็บปวดว่าเจ็บปวดว่า เฮ้ยเกินระยะเฮ้ยเข้าแล้วครับบลายนั่นไงม่อนว่าแล้ว โอเคหายตัวครับ phase shift ก่อนเลยแน่นอน <laughs> โอ้โห อะไรกันครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย โอ้โหเร็ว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  โอ้โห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  หมด skill หมดแล้วครับ เอาไปอีกดิเอาอีกดินี่ยันแม่มาแล้วครับ เอาดิเอาดิมา ว้าวว้าวว้าว หายตัวก่อนเฮ้ยลืม reload อีกนิดนึง เพนก่อนลูกเพนก่อนลูกเพนแล้วเพนแล้วเพนแล้วรอมังกรครับเฮ้ยมันมาหาเราแน่เลยว่ะนั่นไงเฮ้ยอะไรอะ เมาเลอร์ครับ โอ้โหไม่ใช่อินทราดิ โอ้ย โอ้โห แหมก็เข้าเยอะเหมือนกันนะเราเนี่ยเฮ้ย raptor อีก เร็ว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 เอา raptor ก่อนเลยดีกว่าวะเฮ้ยมันอึดเกินไปป่ะอึดเกินไปป่ะติดลัสไม่ทันเฮ้ยแต่ก็ถือว่าความอึดถึกทนนี่ใช้ได้เลยนะ โอเคเอาเสาก่อนครับเพื่อที่จะชาร์จยันแม่ เฮ้ยถึงแล้วเหรอ ตัวอะไรเพื่อน ไปลุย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 แหมดักเราก็ลุยเพื่อนเลยนะเฮ้ยโดนล็อกโอเค ผมว่าน่าจะมีไอ้นี่อยู่เว้ย จัดไปครับจัดไปครับ ล่วงดิล่วงดิล่วงหายตัวก่อน <laughs> เอาเสาเสาเสาครับโอเค เราจะต้อง reload ก่อนครับ ไปไปไป4 3 2ครับ1ครับลุยครับ เอาจริงเหรอเอาจริงเหรอเร็ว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 หายตัวครับ โอเคลุยแล้วนะ จัดไปครับ โอ้โหเดี๋ยวล่วงเลยโอ้ โอ้ยบลายบลายบลายเร็วหลบก่อน นั่นไงนั่นไงนั่นไง เร็วเร็วเร็วดิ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 อะไรอ๋ออยู่นี่ครับก็ว่าแล้วก็ว่าแล้วนี่เอาไปกิน โอ้โห หายตัวก่อนครับ โอเค phase shift ก่อน phase shift ก่อนมาเราก็หายตัวได้เปล่าวะ กลับมาดิกลับมาดิดาบอะดาบอะ เร็ว <laughs> โอ้ยเขาเกิดเขาเกิด เร็ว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  โอเคครับผมเฮ้ยอะไรเนี่ย phase shift ครับเพื่อที่จะฮิวเลือดเนี่ยเอาจริงนะ เฮ้ยบลายว่ะ โอ้ย โอ้ย โอ้โหโอ้โห เร็ว เราช้าไปแล้วเราช้าไปแล้วเราอ่ะต้องกดเว้ยต้องกดเว้ยเร็ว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  เฮ้ยเร็วคาจิครับ เอาไปก่อนนี่แหละคาจิเฮ้ยบลายอะไรอยู่เนี่ย ทำไมกระโดดผิดพลาดตลอดเวลาเลยวันนี้ ต้องโดนแล้วล่ะเฮ้ยอะไรเนี่ยเล็กครับ หูเล็กยังเข้าขนาดนี้เลยเหรอโอ้ย เจ็บปวดว่า แหมแล้วคือเราต้องกด skill รัวๆเลยนะเอาจริง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยเฟเลียครับ โอ้โห แอบก่อนลูกแอบก่อนลูก ให้โดนทีละตัวให้โดนทีละตัว phase shift ครับ โอเค phase shift แล้วเราก็ชิวเลือดได้ไง ดูดีดูดีดูดี เรียบร้อยครับผม นั่นไงนั่นไงหายตัวก่อนครับ จัดไปดีจัดไปดี โอ้ย reload ตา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 ให้แอบก่อนแอบก่อนดาบดาบดาบ จะเอาว่างั้นจะเอา โอ้ยมันช่างรุนแรงเหลือเกินนี่ไงนี่ไงเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยตัวอะไรวะเนี่ยเร็ว เร็วหายตัวครับ phase shift เพื่อหิวเลือดนั่นแหละ โอ้โหไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วเยอะไป ลูชาดอเข้ามาด้วยไง และเราก็ต้องใช้เบอร์สเรียครับผมโดดครับติด ปืดไปครับปืดไปครับปืดไปครับโอเคเขา reflect ครับ แป๊บเดียวแหละจ้า โอ้โห ลูชาดอลูชาดอ ปืดไปครับปืดโอ้โหลงข้างล่างลงข้างล่างเฮ้ยเพื่อนเราโดนมา อุ้ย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 ตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยปืดไปครับเอาไปอีกเอาไปอีก แหม ตัวอะไรตัวอะไรโอ้โห ยัดเข้าไปไม่รู้อะไร <laughs> ยัดเข้าไปก่อน มาดิลูชาดอเหรอ อือหือ เฮ้ย phase shift ว่ะ ว้าวว้าว โอ้ยข้างหลัง งั้นเราเอามา แหมลุยลุยลูชาดอ เฮ้ยมันอึดเกินไปเปล่าวะ ใช่ไหม เอาไปก่อนครับ ว้าว โอเคเรา reload ก่อนนะ เฮ้ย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 เจาะโล่ทำไมเนี่ย เอาดิเอาดิมา เอาจะเอา โอ้โหเด้งดูมันเด้งเลือด เรียบร้อยไปครับ โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวให้หมดก่อน reload ครับ โอเค เหนื่อยใจเลยเหนื่อยใจเลยไปลุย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  ไปครับซิ่งกันโอเคพี่เดี๋ยวพี่เบียดผมตกนะครับ แหม โอเคเราไปข้างล่างเลยดีกว่า โอ้ยจบเลยโอ้ย แหม่แลนสล็อตเราก็ลุยเหลือเกิน <laughs> นะนี่คือเรามาเน้นแลนสล็อตไงให้รู้ว่ามันจะ work สักแค่ไหนนะ ถ้าเกิดเพื่อนได้มาเนี่ย9ล้าน42 kill 4เสาครับผมโอ้ย กลับมาลงจอดแล้วครับผมโอ้โหเฮ้ยคือในเกมนี้ผมเล่นแบบลุยๆเนี่ยให้รู้ว่าเจ้าแลนสล็อตเนี่ยมันอึดถึกทนแค่ไหนครับโล่1.7 ล้านนะแต่ก็อาวุธสมัยนี้มันก็แรงแรงยิงสัก10ทีนี่ก็ไปแล้วมั้ง1.7 ล้านเนี่ยโอ้โห แล้วว่าถ้าเกิดมันโดนยิงตูดมันก็ไม่ช่วยอะไร <laughs> เพราะว่ามันมีลูกแค่ข้างหน้าอย่างเดียวเนาะอาจจะแบบตัวตัวเนี่ยเฮ้ยผมว่าโอเคมากๆตัวตัวกับไททันก็ได้แต่ถ้าเกิดมี2ตัวอยู่ข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยผมว่ารอดยาก เอาจริงยกเว้นเราจะแบบอึดถึกทนนะผมใช้ skill Phase Shift มาเพื่อที่จะฮิวเลือดกดใช้ skill เพื่อที่จะลบแถบเทาแล้วก็ฮิวเลือดตัวเองได้อันเนี้ยผมว่ามันก็เป็นหุ่นที่ต้อง อาศัยประสบการณ์นะจะลุยแบบโท่งๆเลยอย่างนี้ก็ไม่น่าจะดีนะ จริงๆหุ่นทุกตัวแหละ ไม่ใช่เฉพาะเจ้าแอนแลนสล็อตตัวนี้หรอกนะหุ่นทุกตัวมันก็ต้องเล่นแบบมีชั้นเชิงอะไรนิดนึงอะเนาะนั่นแหละครับเพื่อนคือเซตที่อยู่ในกระดานผู้นำนะปัจจุบันนี้นะครับผม Ultimate แลนสล็อตทาราแล้วก็รีดิเมอร์แถมมีโดนกิลเดอร์ด้วยเอาจริงนะถ้าเกิดเพื่อนได้แลนสล็อตมาเอาอาจจะ <laughs> เอาแค่อาวุธก็ได้แลนสล็อตนี่อาจจะเปลี่ยนเป็นหุ่นอื่นเนี่ย3ปืนกลางอะไรอย่างเงี้ยผมว่าก็น่าสนใจนั่นเพื่อนแล้วเพื่อนล่ะครับผมได้ทำกระดานผู้นำกระดานนี้บ้างหรือเปล่าเอาจริงมันก็ใช้ทุนสูงนะครับในการทำกระดานผู้นำแต่ละอย่างอะเนาะสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บอล